สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกรายชื่อ สิบสี่ รายชื่อสุดท้ายนะคะ ของนักกีฬาหญิงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่จะไปแข่ง VNL ปี สองพันยี่สิบสี่ ในสนามแรกนะคะ ที่ประเทศบราซิล สิบสี่ คนมีใครบ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนแรกนะคะ ตำแหน่งเซตเตอร์ก็เป็นพรพันธ์นะคะ แล้วก็นันนิชาใจแสนค่ะ น้องนุกนิกเนาะ แล้วก็ตำแหน่งหัวเสาก็จะมี สี่ คนด้วยกันนะคะ ก็คือเอ่อวิภาวีสีทอง ศศิภาพรจันทวีสูตร ชัชชุออนโมกศรี แล้วก็ดลพรสินโพค่ะ น้องยูฟ่าได้รับโอกาสให้ไปสนามแรกกับพี่ๆนะคะ ส่วนตำแหน่งบอลเร็วก็เอาไป สี่ คนด้วยกันนะคะ ก็คือทัดดาวนึกแจ้ง ปีนี้เป็นกัปตันทีมด้วยนะคะ คนที่สองคือจรัสพรบรรดาศักดิ์ คนที่สามเตยหัตถยาบำรุงสุข แล้วก็คนที่สี่วิมลรัตนพันธ์น้องไก่นะคะ น่าดันมากๆเลยน้องไก่เนาะ น้องไก่กับยูฟ่าเนี่ย แล้วก็ตำแหน่งลิเบโร่ก็จะมีเปียนุชแป้นน้อย แล้วก็สุภัตตาไพโรจน์ค่ะ ครบยัง อ๋อ มันมีตำแหน่งเอ่อบีหลังด้วยเนาะ บีหลังก็จะมีพิมพิชยากกรำ แล้วก็โมเมธนัชชาสุขสดค่ะ สิบสี่ คนครบแล้ว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มแข่งในวันที่ สิบหก พฤษภาคมตอนตีสามนะคะ คือวันที่ สิบห้า นะทุกคน สิบหก เนี่ยมันคืออีกวันของวันที่ สิบห้า เนาะ ตีสามครึ่ง ไทยเปิดสนามเจอสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็จะพัก สอง วันนะคะ พฤหัสศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ก็คือคืนวันศุกร์ตอนเที่ยงคืนอ่ะทุกคน เอ่อ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติแคนาดา แล้วก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ก็คือกลางคืนของวันอาทิตย์นะคะ ตอนตีสามครึ่ง ไทยจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ค่ะ เท่าที่ทราบมาก็รู้สึกว่า เอ่อ สนามแรกทีมสาวไทยตั้งเป้าจะชนะ สอง ทีมนะคะ เพื่อนๆคิดว่าเราจะชนะทีมไหนได้บ้าง ขอเป็นอเมริกากับเซอร์เบียได้ไหม <laughs> อยากเก็บคะแนนเยอะๆนะคะ จะได้ เอ่อ ตุนแต้มมาเยอะๆเนาะ แต่ว่าปีนี้เราก็ไม่ต้องลุ้น แปด ทีมสุดท้าย เพราะว่าเราเจ้าภาพได้แข่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังจำเป็นที่จะต้องเก็บคะแนนเยอะๆอยู่ดีเนาะ เพื่อที่จะ qualify ไปแข่งโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสค่ะ โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง แถมปีนี้สาวไทยก็ไม่ได้ไปแข่งกับโค้ชด่วนแล้วนะคะ ปีนี้เป็นโค้ชคนใหม่เนาะ แพนไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรอะ ขอโทษทุกคนด้วยไม่ได้ทำการบ้าน เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการบ้านแน่นอนนะคะ ว่าโค้ชชื่ออะไร หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ